Smoother connection, broader network, One Thai One Fly และดิฉัน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้น Economy Plus ของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนครับ ส่วนหน้าเราจะแสดงเป็นเครื่องดื่มทั้งหมดนะครับ ที่ให้บริการในชั้น Economy Plus นะครับ ซึ่งแบ่งเป็นภายในประเทศนะครับ เราจะมีเป็นน้ำอัดลม ซึ่งมีทั้งแบบขวดใหญ่และแบบกระป๋องเลยครับ ซึ่งสามารถบอกลูกเรือได้เลยครับ แล้วก็เครื่องดื่มน้ำผลไม้ทั้งหมดที่เรามีนะครับแอปเปิลน้ำส้มแล้วก็น้ำมะเขือเทศครับ ส่วนเที่ยวบิน International Route ทั้งหมดนะครับ เราจะมีเพิ่มเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งมี Red Wine White Wine Black Label Whisky นะครับ พร้อมเบียร์ให้บริการครับ และที่สำคัญพิเศษสุดเลยนะครับ เรามี Special Tea นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเราจะบริการ Special Tea นี้ในเครื่องบินลำใหญ่เท่านั้น แต่ตอนนี้ Special Tea ทั้งหมดได้มาเสิร์ฟบนเครื่องบินแบบ 320 แล้วครับ
ด้านนี้ที่ท่านเห็นนะคะจะเป็นของ domestic flight นะคะ เราจะเสิร์ฟเป็น choice เดียวให้ผู้โดยสารใน main course นะคะ แล้วก็จะเป็นของหวานนะคะกับน้ำเปล่าค่ะ ถัดมานะคะอีกแถวหนึ่งนะคะที่โชว์อยู่นะคะ จะเป็นชั้นEconomy Plus ที่เป็น International Route ของเราทั้งหมดนะคะ ที่ท่านเห็นด้านขวาด้านนี้นะคะจะเป็น breakfast ค่ะ ช่วงเวลา breakfast นะคะเราก็จะเสิร์ฟเป็นอาหารเช้าแบบ breakfast นะคะ กับผลไม้ค่ะ แล้วก็เสิร์ฟควบคู่กับครัวซองนะคะ ด้านนี้จะเป็น international นะคะ route Indochina นะคะ จะมี main course นะคะ2 choice นะคะ style western แล้วก็จะมี first course แล้วก็ของหวานแล้วก็น้ำดื่มนะคะ ด้านนี้ค่ะก็จะเป็นอินเตอร์ที่route flight time 3 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ ตอนนี้เราที่เรามีค่ะเป็น Economy Plus ก็จะมีเป็นกาฐมาณฑุกับเกาสงนะคะ มี main course เหมือนกันค่ะ First course ของหวาน แล้วก็เพิ่มเป็น soft roll ขนมปังค่ะ